สวัสดีครับ ช่องพลายเลิฟครับ ในรอบ 20 วัน เพิ่งได้เล่นตมอาบน้ำเล่นตมครั้งแรก เล่นให้สะใจไปเลยครับ เบิ้งหมอเขาเด้อ เบิ้งหมอเขาเด้อ หุงเขาไว้ จอกไว้แล้ว แม่พิมพ์อาบน้ำเสร็จแล้ว เหลือคุณชาย อ้าว ถูให้เมามันไปเลย เหย้าแท้ต้นไม้ต้นนี้ <laughs> ทั้งแม่ทั้งลูก มันคือเหลี่ยมๆ อะ อาบน้ำเลย อ้าว เล่น ถูเลยลูก ถู เกลี่ยเอาเลย อ่ะ เซาแหบๆ อ้าว คันหม่องใดถูเอา อัดอั้นมานานครับ ตลาดใด โอ้ มื้อนี้วันศุกร์ กำลังหุงข้าว ยินเลย ยินข้าวเลยลูก ไปละติมึง แต่ละวันก็ถามหาแต่แนวกินข้าว <laughs> อ่ะ พ่อใหญ่เจกเตรียมรถแล้ว เตรียมไปเข็นข้าว ภาวนาอย่าให้น้ำท่วมข้าวเด้อพี่น้อง อีพ่อเอาโครงรถขึ้นแล้ว จะไปขนข้าว ไปรับจ้างเข็นข้าว ซื้อกล้วยให้ลูกชาย บางหนึ่งกล้วยก็มาส่ง กล้วยมาส่งครับ เอาไว้ให้ชายเลิฟกินทั้งกล้วยทั้งนม เอาเล่นเลยครับ ให้เต็มที่ ครับ อัดอั้นมานาน เมื่อวานว่าจะเอาออก รถออกให้มัดให้คุณชายเล่น รถกะแบตหมด <laughs> สตาร์ทบ่ติด ต้องรอวันนี้นะครับ เอาเลยครับ เอาเสาไหนก็เอาเลยครับ วันนี้ช้างสร้างตกงานมาหนึ่งเชือกแล้วครับ มาจากภูเก็ต
มาขาย
ของน้องชายพ่อเลิฟ ลงมาจากภูเก็ตหนึ่งเชือกครับ มาอยู่บ้านแล้วพี่น้อง โอ้ย ช้างตกงานหลายหลาย ช้างตกงานก็มาอาศัยช้างที่ไม่ตกงาน ญาติพี่น้องกันเนาะพี่น้อง แม่ดอกแก้วนะคะแม่ดอกแก้ว หยุดหยุดหยุดพญาแจ็ค พาดขึ้นจังไหนผู้ใดเสียพาดได้ เอาดังไม่บ่นี่ ว่าท่านขาดแม่นบ่ ผ้าดางตัวนี้ได้1 ปีแล้วในปีที่2นี่ดากวงนี้คือขาดแห้งแท้ น้อย
เอาอยู่ขึ้นไหม
ว้า
บอกว่ายกขึ้นใส่ได้กระบะ
โอ้ยดังขวกบดหนึ่ง
กระบะยกขึ้นมาใส่ได้กระบะ
มันยกเขาบ่ได้ มันดึงลงไป อย่าน้อย เบิ่งนะเบิ่ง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 หน้ามาหน่อยหน่อย เบิ่งหน้า เบิ่ง ดูคุณแม่พิมพ์ อึบ อ่ะ ถูถูบ่ต้องมาเล่นดอก นั่นนั่นนั่น ถ้าให้เล่นกระจังสั้นตัว โอ้ตาลายบ่พี่น้อง อึบโอ้ย เอาผ้าด่างขึ้นไว้ ขึ้นใส่ดากรถไว้ เดี๋ยวคุณชายโอ้ยเกือบดีตาแม่ เอา ผ่านเวลาเอาให้กินแท้ๆกับพวกกินได้ เอาชอบดึงกินยังสี่ก็ดีเอา เอา เล่นต้มเลยไม่ต้องล้างเด้อ นี่แหละเสือกันยุง ยากันยุงชั้นดี คือขี้ตมนี่แหละ ปลดปล่อยครับปลดปล่อยวันนี้ปลดปล่อย เอาเลยครับเต็มที่เลยครับ คุณนายพิมพ์ โยกอย่างเดียวกล้วยก็กินแล้วได้ ยังคือมูลออกหลอกหน่อย ฮะ อ่ะ ขาหลังครับ ขาหลัง มีขาหลัง พ่อเตรียมออกงาน หารับจ้างซื้อกล้วยกับอ้อยให้คุณชาย กับคุณแม่กินครับ งานปีละครั้ง โอ้ย น้ำหลายปานนี้เนี่ย เกี่ยวข้าวยุงคือสิแตกมากคักเนาะ โอ้ย นี่ยุงเยอะไม่ค่อยได้นอนชายเลิฟ กะดังไฟอยู่พี่น้อง ก่อไฟไล่ยุงอยู่ ยากันยุงจุดหลายกับเมาเจ้าของ อ้าว ถูครับ ถูครับ อย่า อย่า วันนี้ปลดปล่อยครับ ปลดปล่อย อัดอั้นมาหลายวันครับ ไม่ได้อาบน้ำมาหลายวัน เพราะว่าฝนมันตกครับ อากาศมันเย็น ดึงลงมานั่นถืกแสอีพอมึงเด้อ สิบอกให้ เล่นให้อิ่มครับ อ้าว เอาให้อิ่มหนำสำราญเลย อ้าว ฟ้าสว่างออกมาว่าสิได้เที่ยวบ้านเพื่อน เลิฟก็คงได้งดไปอีกระยะหนึ่งเหมือนกันครับ เพราะอีพ่อสิไปเริ่มไปเกี่ยวข้าวหรอ พ่อต้องไปเข็นข้าว ไม่มีเวลาพาลูกชายเดินเล่นครับ คงต้องงดไปอีกสักครึ่งเดือนอีก <laughs> เกี่ยวข้าวแล้วพุ้นละพี่น้อง คือ <laughs> ช่วงนี้ก็ ภารกิจอะไรก็เก็บไว้ก่อนนะครับ พอเกี่ยวข้าวเสร็จค่อยมาทำ ภารกิจที่ค้างคาไว้นะครับ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก่อนพี่น้อง จั่งสิได้ลงมือเฮ็ด ว่าจะเจาะน้ำบาดาลนะครับ เจาะน้ำบาดาลให้เลิฟกับแม่หน้าแล้งนี่ รอคุณพ่อก่อนเสร็จธุระ วังหนึ่งกับฝนตกเชอะแฉะ ตอนนี้ก็จะต่อคิวเกี่ยวข้าวอีก พอเกี่ยวข้าวเสร็จค่อยลงมือทำโครงการเจาะน้ำบาดาลให้แม่พิมพ์กับชายเลิฟนะครับ หมดแฮงแล้ว <laughs> หมดแรงแล้วครับ เล่นหมดแรงแล้วครับ โอ้ เซาแหบๆ แล้วอ่ะ อ้าปากเซาแหบๆ แล้ว เดี๋ยวให้ชายเลิฟเล่นไปครับ ท้ายนี้แม่เลิฟก็บ่มีหยังละพี่น้อง แม่เลิฟก็สิพยายามหาคลิปดีๆ มาลงให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมกัน ท้ายก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องพลายเลิฟเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ